คุณครูคนเก่งสองคนนะคะ มาเยี่ยมครูนันที่บ้านเลยค่ะ
ดูไม่จืดเลยนะ
คุณครูปิ่นกับคุณครูคิวค่ะ
ผ่านงานหนักมา
คุณครูคิวเนี่ยนอกจากเป็นคนเก่งเรียนก็จบด็อกเตอร์ด็อกเตอร์แล้ว
โอ้โห
ปริญญาโทปริญญาโทแล้วคุณครูคิวก็ยังทำน้ำส้มด้วยนะคะ ไปแจกนักเรียนกินนักเรียนว่ายังไงบ้างครูคิวเปิดคลิปสิ
หายังไม่เจอเลย
หายังไม่เจอเลย สอนทางไกลเป็นยังไงคะบ้างคะครูคิว สนุกไหมคะครูคิวคะ
ครูก็นั่งรอนะอ่านี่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 คลิป
อืมเอานักเรียนกินน้ำส้มครูคิวว่ายังไงบ้าง อ่ะ
น้ำส้มคุยคิว อร่อย หวานมาก
นะคะคุณคิวนอกจากสวยแล้วก็ยังทำน้ำส้มอร่อยนะคะ
สดชื่นไหม
เนี่ย อืมนักนักเรียนก็ได้กินของคุณครูนะคะ เดี๋ยวลงคลิป
น้ำส้มคุยคิว
อ่ะ
อร่อย หวานมาก
นะเห็นไหมคะนักเรียนน่ารักใช่ไหมคะครูคิวห้องครูคิวมีเด็กกี่คน
สี่สิบสี่ค
สี่สิบสี่คนน่ารักทุกคนมีอีกไหมคลิปเด็กกินน้ำส้ม
น ไม่มีค่ะมีแค่คนเดียว
ห้องครูปิ่นล่ะห้องครูปิ่นล่ะมีเด็กกี่คน
สี่สิบสามค่ะ
ปีนี้ครูปิ่นสอน
น่าจะเหลือสี่สิบสองแล้วเนาะเพราะออกไปคนหนึ่ง
ครูปิ่นสอนชั้นไหนครับปีนี้
สอนทุกชั้นเลยค่ะปีนี้
โอ้สอนวิชาอะไรคะครูปิ่นคนเก่ง
งานบ้าน
งานบ้านนะคะ
จากตกค่ะภาษาไทย
เขาเขาให้ไปกวนเขาให้ไป
ต้องมางานบ้าน
เขาให้ไปกวดเฮียนแล้วค่ะ
ต้องไปกวด
เขาไปให้ไปกวนเฮียนใช่ไหมคะ
เป็นแม่บ้านแล้ว
อะไรคะโอ้ยดีมากเลยค่ะเป็นงานบ้านเหรอดีแล้วจะสอนเด็กแกงแกงเห็ดเผาะแบบผู้นั้นไหมคะนี่นี่แกงเห็ดเผาะใส่น้ำ
อย่างเดี๋ยวจะเชิญเอ่อวิธีกรพิเศษค่ะ เชิญคุณคุณนันนี่แหละ
แกงเห็ดเผาะใส่น้ำออเจาะภาษาว่าภาษาลาวเพิ่นว่าแกงเห็ดเผาะใส่น้ำออเจาะ
ใช่ค่ะใช่ อเจาะ
เอออันนี้ค่ะคู่กล้วยนะคะนี่กล้วยนี่เป็นผลไม้ ที่กินง่ายนะคะมีประโยชน์ นี่ปลานะคะ เนี่ยค่ะครูคิวขายน้ำส้มทั้งสวยทั้งทำแซ่บนะคะน้ำส้ม
พี่ปิ่นปกติกินไหมเนี่ย เห็ด
กิน กินอยู่
ครูปิ่นจะร้องเพลงอะไรวันนี้
อ่านี่กำลังรอเลยค่ะ
เพลงอะไรคะที่โปรดที่สุด
ไม่รู้เครื่องจะติดเมื่อไหร่
เพลงอะไรที่
เสมอค่ะตอนนี้จากอะไรนะร่างเดียวมาเสมอแล้ว
คิดถึงผอกมลเลย
เสมอใช่ไหมคะของใครร้องคะเพลงนี้
คิดถึงผอกมลเลย
อ่า อะไร คัมภีร์
คัมภีร์
เอ๊ะใช่ไหม
ค่ะ
คัมภีร์ครูครูคิวเหรอคะชอบเพลงอะไร
บ้านเดียวกับครูคิวอะ
เหมือนกันค่ะถึงไปด้วยกันได้รักเดียวค่ะ
นะ รักเดียวค่ะชื่อ
ข้อดีของเราสองคนคือเรารักเดียวใจเดียว
เอ้ยคุณครูคิวคุณคีครูคิวเอ่อชอบเพลงแบบครูปิ่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยครูปิ่นเนี่ยก็เก่งครูคิวก็เก่งมาด้วยกันคนเก่งกับคนเก่งมาด้วยกันนะคะเนี่ย คุณครูปิ่นเพิ่นว่าเพิ่นไม่ได้แต่งหน้าสวยเพิ่นก็เลยไม่อยากออกกล้องแต่ชุดเพิ่นสวยอยู่ค่ะเนี่ยชุดสวยค่ะครูปิ่นลำสวยค่ะคุณครูปิ่นนะ ผ้าหมูลำ ผ้าหมูลำโอ้ยครูนั้นก็ได้ลำเป็นเพราะครูปิ่นนี่นะคะ กล้วยนะคะกล้วย
อ่ะค่ะมากินได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครูปิ่นและครูคิวนะคะที่มาเยี่ยมครูนันนะคะ ครูนันก็มีแกงเห็ดเผาะนะคะเลี้ยงค่ะ กล้วยในครูปิ่นซื้อมาค่ะ ขอบคุณนะคะใครดูคลิปขอให้รวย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 จ้า